พี่ปุณทำขนมให้ใครกิน
เอ่อขอหนู
ให้น้องปิ่นกินด้วยไหม
ให้กินด้วยแต่ว่ายังไม่มา
อ๋อเหรออ๋อทำเผื่อน้องปิ่นด้วยใช่ไหมครับ
มันเป็นตะตกใจแน่นอนเลย
เป็นทำไมน้องปิ่นต้องตกใจอ่ะ
ก็เจอขนมที่หนูทำไง
โอ้โห เป็นพี่ชายที่แสนดี
แต่นะแต่ว่าตอนนี้เอา เอาสีสามตัวแล้วกัน
เป็นสีสามตัวนะ
อ่าฮะ
ก็เทน้ำเป็นสีแดงนะเพื่อแบบว่าเทน้ำสามอันมันก็เลยเป็นแบบนั้นนะแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นยังไง
แค่ช่องฟิตเหรอ
ใช่แช่ข้างล่างมันไม่ได้
หยิบไป ไป ไม่ยกไปทั้งจานนั่นแหละ โอเค ไปยกไป ไปช่องฟิต ไหน
เพราะหนูจะใช้ไปหนึ่งชั่วโมงนะ
หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมกว่าจะได้กิน โอ้โห
ใช่
ไปลงมา ไหน ว้าว นี่คืออะไรครับ
แต่รถ
รถ ไหนพอดูใกล้ๆสิ ว้าว รถสีแดง สีเขียว สีส้ม สีเหลือง มัมเลย อร่อยไหม
อะไร
มีรถกี่คันนะ
สีคัน
คันไหนให้น้องปิ่น
ใจมาก
โอเค เก่งมากครับอ่าอันนี้รถอะไร อันนี้รถอะไร
อืมรถแท็กซี่
รถแท็กซี่เหรอ รถแท็กซี่จะอร่อยไหมนะว้ายกินทั้งคันเลยเหรอ ยัมมี่ไหม
อะไรเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันเหรออืม
ใช่